บริษัททั้งหลายวันนี้วันที่8มกราคม2532การเว้นการบันทึกมาสไลายวันก็ป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไรร่างกายดีขึ้นเยอะประสาทต,ต่างๆรอบๆร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นมากแต่ว่าส่วนสำคัญมีอยู่ที่ท้องท้องยังแย่มากปวดมาก วันนี้ปรากฏว่าร่างกายมันปวดท้องและก็มีเสมหะมากความจริงบรรดาท่านุทธบริษัทร,รายการนี้เป็นรายการธรรมะแต่เท่าว่าที่มาบอกวันนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังก็ดีหรือผู้อ่านก็ดีจะได้ทราบว่าธรรมะจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็คือให้เข้าใจในขันห้าจงอย่าหลงว่าขันห้าเที่ยงขันห้าไม่มีทุกขันห้าไม่สลายตัวอย่าอรตมานิรรรดาท่านพุทธบริษัทมีทุกคนที่เข้ามาในวัดแ้าที่มาหาด้วยศรัทธาต่างก็ปรารบว่าขอหลวงพ่ออยู่น,นานๆเป็นร่มโพล่มใสข้รรันดาลูกหลานต่อไปแต่ความจริงท่านหาลาย ต้นโพหรือต้นไสรที่ท่านต้องการอาศัยจริงๆแล้วมีสาขามมากแต่ถ้ว่าภายในต้นถูกปลวกกัดหรือไส้ของต้นโพถูกปลวกกัดต้นได้แก่ก็เพราะลำไส้ไม่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าร่างกายนี้จะทรงได้ตลอดกาตรตลอดสมัยหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาคุยกันต่อไปทั้งตามความเป็นจริงเมื่อกลับจากซอยสายลมบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่ไปซอยสายลมป่วยมากแล้วก็อาการป่วยยังไม่ขอเล่าให้ฟังขึ้นมาจากการรับแขกด้วยการแนะนำธรรมะก็พบกับหมอหมอต้อรมายตลอดเวลา <c oughs> นได้จน,นในแพทย์จรูน นักณะของท่านแต่ว่าพอกลับมาถึงวัดพันที่พื้นที่เจ็ดมกราคมคือวันนี้ขณะนที่ตอนเช้ามึนงงมากเคือนอนภาวนาคิดว่าร่างกายอาจจะตายก็ได้ท้องก็ปวดจัดเสมหาก็มากแต่ได้ว่าสิ่งที่ปรากฏกายขึ้นเป็นพิเศษ ขณะที่ภาวนาไปใกล้เวลาสี่โมงเช้าหรือใกล้วกเวลาสิบนาฬิกาก็รายกฏไดติดตกวูบจากนิบอนมีอารมณ์สว่างสวยเห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่แต่ร่างกายนั้นตัวใหญ่มากร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างผิวพันณสวยสดงดงามผิวขาวเหลืองมีแสงสว่างออก แต่สองมือกลมขมับแสดงว่ามีอาการปวดที่สรมากนอนลุกไม่ขึ้นพร้อมๆกันนั่นก็มีภาพไก่ตัวเมียเป็นแพทภาพไก่ประเทศไก่ชน <c oughs> สีดำเงินแก่ค่อนข้างดำมีลายเป็นจุดๆลายขาวเป็นจุดๆขาวทั้งตัวยืนอยู่เหนือศรษะตอนนั้นก็มีเสียงกังวานดังมา จากข้างบนเป็นเสียงค่อนข้างใหญ่แต่กวานมากเพราะมากเพราะว่าจงบทเนรจงบทเนรจงบทเนน <c oughs> เมื่อฟังเสียงแล้วบรรดาท่านุทธบริษัทก็คิดในใจว่าเพราะอะไรก็คิดว่าการที่ป่วยคราวนี้บรรดาท่านุูธบริษัท,ทเป็นมาเดือนเศษอาการป่วยพิเศษคือมันหนักที่ที่ษะมากท่าก็ปวดขมับ ึงเวลาใกล้ยาสามโมงเย็นก็ปวดขมับทนไม่ไหวแล้วพุ่มพลันที่สามมากที่จะหนักลุกขึ้นก็มนงงขาไม่มีแรงเดินโซนจะลม้มอาการอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเดือนเศษเวลารับแขกบรรดาท่านผู้ธบริษัทก็เป็นธรรมดาอยู่เองจะแสดงการเ็บป่วยก็เป็นเป็นปันใจจใัยเกิดความทุกข์กับผู้เห็นยังใช้กำลังของขันติ ช่วยอดทนมีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเจอาทั้งมีบุคคลบางคนเขาพูดมาให้ได้ยินว่าตะมาณเป็นคนมีมารยามากความจริงร่างกายไม่เป็นไรแข็งแรงดียิ้มแย้มแจ่มใสมแต่บอกว่าป่วยอันี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกบรรดาแทนพุทธบริษัทอตาตมา กับท่านก็นเหมือนกันนติโลเกนิทโตที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าคนไม่ถูกทินทายเลยไม่มีในโลกดังนั้นคนเรามีสภาพอีกอย่างหนึ่งนั่นคือว่าถ้าเขาเป็นขโมยเขาจะไม่ไว้วางใจคิดว่าทุกคนเป็นขโมยไปได้วยถ้าเขาเป็นคนมีมายาเขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็มีมายาไปด้วย อาตมาเองก็มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่โดยตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คือแนะนำธรรมะเพราะเวลานี้ก็แก่แล้วบรรดาท่านทั้งหลายจะต้องการทซั์สินเงินทองไปเป็นส่วนตัวก็ไม่มีความหมายทั้งนี้ก็เพราะว่าแก่แล้วตายก็อาไปไม่ได้มีเท่าไรก็ก่อสร้างหมดแล้วก็สร้างเกินหมด ใล้ใช้ใจภายในเพื่อบำรุงพระสงฆ์สมณีในวัดก็เมื่อเห็นภาพไก่ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้กําลังใจควบคุมวันใจอดทนต่อการปวดทิ่ศารทนต่อการมึนงงทนต่อการปวดท้องใช้กําลังขันติเข้าขมและรวบรวงกําลังใจด้วยขังขารุปิทายาน ก็ใช้กำลังใจคนจนหนึ่งที่เริงว่าปุกเพนิวาสามุติยานและก็ยาถากมูตายานนี่เป็นของจริงบรรดาท่านพุทธริษัทเราพูดกันแบบเปิดเผยก็แล้วกันฉะนั้นเราขอพูดกันแบบเปิดเผยเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงขยหาโออตริมุธสรมก็ว่ามา ใครเขาหาก็ถือว่าเขากับเราครบกันไม่ได้ก็แยกแยกพวกกันอยู่ก็หมดเรื่องกันไปพระวิชาทั้งหลายเหล่านี้ไม่จะมีแต่ตัวเองสอนคนให้ได้มาเป็นแสนแล้วเด็กเด็กเล็กๆก็สามารถทำได้แต่ท่านที่จะมาโจทย์สนแสดงว่าท่านไม่เอาไหนไม่มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาะและก็ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ใช่สาวกศาสนาเดียวกันจะยอมรับนับถือซึ่งกันกันเพื่อประโยชน์อะไร้าจะมาเกิดมาก็เลี้ยงตัวเองอาศัยบรรดา่านพุทธบริษัทเลี้ยงตัวก็เพราะอาศัยการสร้างศรัทธารวมความว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไปเรื่องเกิดมาอะไรรู้เมือน,นั้นถ้าเรายอมกองโกวมีเรื่องบรรดา่านพุทธบริษัทก็ไม่ต้องรู้จริงกันละรวมความว่าในเมื่อ กัเหตุไน,นเกิดขึ้นก็ต้องทบทวนใช้ปกพีนิวาสานุติยานก่อนและควบกันด้วยยะทากกม,มุตาย,ยานคิดว่าอารมณ์อาการที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันมาจากไหนชาตินี้ทั้งชาติไก่ตัวเมียไม่เคยฆ่าแต่ที่ฆ่าจริงๆคือไก่ตัวผู้เขาไม่ใช่ลงมาเองสองตัวในชีวิตนี้มีสองตัวเท่านั้น คนอื่นเขาฆ่าจะลอยกินกับเขาถ้าถามว่ายินดีกับเขาไหมเวลานั้นเป็นเด็กบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อผู้ใหญ่เขาแยฆ่ามันก็ต้องยินดีแต่ก็ไม่ใช่ยินดีในการฆ่ายินดีในการกินถ้าจะถามว่าบาปไหมเขาต้องขอตอบว่าบาปร่วมกับบาปกับเขาเพราะโมทนาความชั่วการโมทนาความดีได้รับเป็นไปสวรรค์เป็นต้น การโมทนาความบาปมั้นก็ไปนรกเหมือนกันตอนนี้สําหรับไก่ตัวเมียไม่มีในชาตินี้ก็ทบทวนกาลังใจหาเหตุหาผลว่าชาตินี้ไปทําอะไรบ้างให้กํากลังใจทบทวนตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงความเป็นเด็กก็ไม่เคยเห็นไก่ตัวเมียแบบนี้ก็รความว่าต่อไปก็ทบทวนใหม่ถามถามต่อเขานี้ถามแล้ว การรู้เองนีรมดาท่านพุทธบริษัทไม่ค่อยจะแม่นยำนักบางทีก็พลาดถึงแม้ว่าการสอบถามก็เป็นกันแต่กําลังใจเขามีอุป,ปาทานควบคุมอยู่ก็พลาดไม่กันต้องทํากําลังใจให้เป็นปกติเมื่อกําลังใจเป็นปกติเขาถามถามว่าไก่ตัวนี้ฆ่าตายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เสียงกังวลน,นั้นท่านตอบลอมา ว่าไก่ตัวนี้เจ้าฆ่าตายเมื่อสมัยสามชาติที่ผ่านมาคือชาตินี้ไม่นับทิ้งชาติที่เสียกลับเป็นหนึ่งสองและสามก็ถามว่าในสมัยนั้นเกิดที่ไหนเสียงก็ตอบออกมาว่าเกิดที่จังหวัดอยุธยาาในเหตุที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรเพียงฆ่าอยากกินหรือว่าฆ่าเพลิโดโกรธ เสียงนั้นก็ตอบมาพร้อมกับทำภาพภาพในปลายกดชัดว่าเวลานั้นเป็นเด็กอายุประมาณสิบปี <c oughs> เวลานั้นเป็นเด็กวัดท่านบอกวัดอยู่ที่หันตราจียงหวัดอยุธยาอาจจะเป็นวัดหันตราก็ได้แต่โดยแต่เพียงท่านบอกวัดอยู่ที่หันตราเ,าาาเป็น,ดน,ดน,ดนเนด็กวัดที่นั่นขณะนั้นเดินไป รายกฏว่าเจ้าสุนัขของชาวบ้านมันเข้ามาในวัดเป็นสุนัขดุสุนัขในวัดแต่เลี้ยงกันอยู่เสมอไม่ทําเป็นคนรักสัตว์รักสัตว์รักสุนัขรักเป็ดรักไก่รักหมูเราหันเลี้ยงทุกวันเวลานั้นไก่ฟงหนึ่งกําลังกินอาหารอยู่เจ้าสุนัขมันเข้ามาพอเดินผ่าน้าไปมันก็ไล่โกรดจกกัดขนะนั้นมีไม้ท่อนสั้นๆอยู่ที่มือ ก็คว้างเจ้าสนักเจ้าสนักมันหลบเอ้นไปโดนไก่ตัวนี้ตายก็ดีเป็นไก่ลักษณะเดียวกันเป็นไก่ตัวเมียเป็นไก่ชนสีทั้งมั่นตัวนี้ั้งมั่นแก่และวก็ไปจุดที่ขาตามตัวเป็นการใส่สวงมากเห็นเข้าแรกก็รู้สึกเสียใจว่าไก่เรารักไม่น่ามาตายเพราะเจ้าสนักตัวนี้ก็เข้าไปประคับประคอง นำไปหาพระท่านพระบุญยามให้ทําการปฐมพยาบาลทุกอย่างไก่ก็ไม่ฟื้นในที่สุดเมื่อไก่ตายแล้วคนอื่นเขาจะนําไก่ไปกินก็ไม่ยอมเพราะไก่ฉันรักมากก็ทอนาไก่ไปฝังเวลานั้นมีสตังอยู่หนึ่งไผ่ก็ให้ไปเพื่อจุธิวัดนมีสตังเหลืออยู่หนึ่งไผ่ก็นิมนต์พระธรรมปัสกุลเมื่อพระปัสกุลเสร็จก็ต้องมือกระทาการฝัง ตามเรื่องราวท่านไล่้ฟังอย่างนี้ก็ติดตามเรื่องต่อไปว่าไก่ตัวนี้เราก็รักแล้วพระก็รักพระในวัดท่านก็ดีมีความรักในสัตว์ท่านจัดอาหารมาก็าอาจะมาเป็นคนเลี้ยงเมื่อเลี้ยงแล้วปรากฏว่าพระก็รักไก่กขให้ตายแล้วไปไหนก็ติดตามเรื่องต่อไป จากทราบภาพนั้นก็ถามได้บอกเวลานี้ไก่ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนเป็นเกิดเป็นไก่หรือเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นดาเกิดนางฟ้าเกิดไหนไม่ทราบเสียงที่กระตอบมาว่าเจ้าจงไปดาวดิงไปที่บรรมาปัญญสิกขาที่ประมุขเจ้าจะพบไก่ที่เจ้าข้าฟัางใ้ตายให้เป็นไก่ที่เจ้ารักก็ตามเสียงนั้นคิดไปที่ดาวดิง ไปหาท่านปัญญศสิกขาที่ประมุขเมื่อไปถึงแล้วกับากว่าท่านปัญญสิกขาที่บุเพ่งคอยต้อนรับอยู่ไปถึงท่านก็ให้นั่งอาสนะที่สมควรแล้วคุยกับท่านถามได้บอกว่าไก่ที่ฉันฟ้างให้ถึงกังความตายเวลานี้อยู่ที่ไหนท่านปัญญศสิกขาท่านบอกว่าถามผิดให้ถามใหม่ เื่อไก่ที่เธอคว้างถึงความตายท่านไม่มีตั้งใจคว้างไก่มีแต่ไก่ตัวที่เธอตังตั้งใจคว้างสุน,นัขแต่ว่าเออไปถูกไก่นี่มีอยู่ก็เลยบอกท่านบัดตามนั่นแหละคือเขาคว้างสุน,นัขตัวท่านบังเอญสุน,นัขหลบไม้ไปถูกไก่ท่านก็เชีย่ยไปดูนางฟ้าที่นั่งไกลเป็นคนโปรง่งบางผิวขาวสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวย เธอยิ้มแย้มพอหน้าไปหาเธอเธอก็ะยุกหนวไหวเธอถามว่าจำที่ฉันได้ไหมเจ้าค่ะก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไก่อาจจะจำได้ภาพไก่ก็ปรากฏข้างเธอเธอก็บอกว่าฉันคือไก่ตัวนี้เจ้าค่ะแล้วก็ถามเธอว่าเธอตายจากการถูกขว้างกําลังกินอยู่แล้วเธอมาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชันดาวดึงได้ยังไง เธอก็ตอบว่าเวลานั้นมีเธอความมีจิตรักพระมากพระทุกองค์ในวัดมีความจิตเมตตากาณีในสัตว์เวลาพระมาเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องต้อนทุกตัวเห็นพระก็วิ่งเข้ามาหาแล้วก็ท่านเองก็เป็นคนลงมือเลี้ยงฉันก็มีความรักอาศัยนี่คือความรักในพระ อาศัยที่มีความรักในท่านที่มีจิตเมตตาขณะที่ถูกคว้างก็มันยังไม่ทันตายทีเดียวความจริงอาการแน่วแน่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ตายแต่ว่าเ็ไม่ใช่สลบความรู้สึกยังมีอยู่ขณะที่แทงเข้าไปอุ้มก็ยังมีความรู้สึกเวลานั้นก็รักท่านเวลาที่พระทำปฐมพยาบาลก็เีความรู้สึกรักในพระว่ามีจิตเมตตา ละลูกตัวไปรูปตัวมาก็มีความรู้สึกคลายจากความเจ็บปวดเมื่อความเจ็บปวดหายไปประเดี๋ยวหนึ่งจิตใจก็ชุ่มชื่นเวลานั้นจิตออกจากร่างทันทีแต,นทตแต่ก่อนที่จิตจะแต่ก่อนที่จิตจะออกจากร่างก็เห็นนางฟ้าลอยในอากาศเยอะมันเยอะเยอะมากมีมากมายด้วยกันจิตใจก็รักนางฟ้ามาออกจาก ออจะร่างกายก็กลายเป็นนางฟ้าติดตามนางฟ้าพวกนั้นมาจึงงด้ถามว่าในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าแล้วยังจองเวรจองกรรมฉันอยู่หรือเธอก็ตอบว่าการจองเวรจองกรรมของเธอไม่มีในฉันเพราะว่าฉันไม่มีเวรมีกรรมที่จะจองอาการที่ป่วยไข้ไม่สบายเป็นกฎของกรรมกฎของกรรมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวโถกระทำ ผู้ถูกกระทามีความสุขมีความรู้สึกขอบคุณผู้ช่วยเหลือขอบคุณในพระขอบคุณในท่านแต่ทําไมฉันจะจองเวรจองกรรมแต่นั่นมันเป็นกฎของกรรมที่ฉันไม่เกี่ยวข้องเนี่บรรดาท่านผู้ฟังอย่างนี้ทุกคนก็จําไม่ด้วยรายการนี้เป็นรายการธรรมะพื่อการกระทําเราฆ่าปลาก็ดีฆ่าเป็ดก็ดีฆ่าไก่ฆ่างูฆ่าคว,วายก็ตาม จงหยานตัวเขาไปพูดจองเวรจองกรรมแต่ทว่าสิ่งที่เรากระทำกับเราคือกฎของกรรมคือความชั่วที่เราฆ่าเขามันตัวสนองตัวเราเร่องความว่าทราบว่าเธอไม่ได้จองถามเธอว่าอาโหสิกรรมไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีกรรมอะไรที่จะอาโหสิเราทำถือกฎ็ไม่ถืออยู่แล้วไอ้ฆ่าฉันฉันไม่ได้โกรธไป็นเพียงว่าขอให้ท่าน ปฏิบัติแก้กฎของกรรมให้พนไปก็แล้วกันฉันตามช่วยก็ถามเธอว่าเสียงให้บทเนนเธอจะว่ายังไง่านบอกว่าเธอก็บอกว่าต้องบวชบวชเป็นแก้การแก้กฎของกรรมก็ตกลงใจว่าจะบทนินวันที่19มีนาคม2532เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ก็ยังไม่ได้ปรึกษากับเด็กนักเรียนแต่การบวชในนิบรรดาท่านพุทธวริษัต,ต์ต้องบวชมากเลยกันเพราะว่ามีบรรดาญาโยมพูทธวริษัตทํํากฎของกรรมประเภทนี้ต้องการให้บวชีนให้สตังมาแล้วกหลายท่าน <c oughs> แตมาเองก็คิดถึงไก่สองตัวท,ท,ที่ที่ร่วมกิงกับเขาในชาตินี้ด้วยตั้งใจคิดว่าจะบวชสมณีสักสิบองหรือยี่สิบองค์ แต่เน้นที่จะบวชที่บรรดาแทนพุทธบริษัทไม่รับคนภายนอกจะเอาเฉพาะนักเรียนในโรงเรียนที่ฝึกฝนได้มนโนยิทธิดีแล้วผู้ได้ฌานโลกีโดยการบวชผู้ได้ฌานโลกีที่มีอนิสงส์จะเป็นการสนองคุณก็บาปได้นการบวชกี่องค์ยังตอบไม่ได้อย่างน้อยสิบองค์อย่างมากคงไม่เกินยี่สิบอง หรือถ้ามากถึงยี่สิบห้าองค์หรือสามสิบองค์ก็บวชเอาเฉพาะเด็กนักเ,เรียนถ้าบรรดาญ,ญาชนพุทธบริษัทบุ้ท่านปูดด้ใดจะร่รูปในการบวชเนรได้คนได้อันนี้ก็ไม่ประกาศที่ไรแต่เพียงแต่เพียงบอกไว้ว่าบรรดาญ,ญาโยนทั้งหลายที่ทําบุญมาแล้วเพื่อในการบวชเนงแก้บนก็ดีแล้ในการบวชเนนใช้กรรมไก่ก็ดี ให้ทราบวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาหลังเที่ยงทําการบวชเพราะว่าวันที่ยี่สิบตอนเช้าอาตมาต้องรียบเข้าไปกรุงเทพไปวัดสามัญญาทําบุญ,ญอา,ายุแปดสิบเศษข้งจตสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็เป็นนว่าเวลาลิ้านทีก็คุยกันต่อไปอย่านำเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่พอ กลับมาดูทั้งสมัยเป็นเด็กที่อยู่หันตราไปอยู่วัดที่หันตราไปเรียนวิชาความรู้เรียนหนังสืออักขรวิธีอักขรคือตัวอักรกับพระอาจารย์ที่อาจารย์ชอบเวลานั้นกลายกฏว่าในวัดเขามีการฝึกฝึกเพลงอาวุธเด็กรุ่นโตเขาเรียนวิชาการปกครองบ้างวิชาการเกษตรบ้าง วิชาหมา,มาวิชา,างสงครามบ้างพระเวลานั้นมีความรู้ทุกอย่างและก็สอนทุกอย่างอาตมาผู้พูดเป็นเด็กก็ชอบเรียนวิชาป้องกันตัวคือตาวิชากระบี่กระบองฟันดาบวิชาที่ชอบที่สุดคือการฟันดาบสองมือวิชาอื่นก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าขนาดนี้ ในว่ยขณะที่เรียนอยู่อายุสิบปีปรากฏว่ามีวันหนึ่งนักเรียนรุ่นโตเพื่อนเขาเรียนวิชาเปล่อาวุธแต่ว่าวยายามว่างคนหนึ่งจะเป็นคนเจร <c oughs> ชอบชวนทุกคนทุกคนเล่นกรพันยอดหลุมบ้างเล่นบอลหุ่นบ้างได้แก่เป็นคนต่งก็กินได้สตังเขราไว่าเยอะแยะทุกคนก็หมดตัวอาจจะมาเองเป็นเด็กเล็กก็ถือไม้กระบ,บองเล็กๆหนึ่งอัน จิตไปจิตมากับดินมีขตังอยู่สองภัยจิตนานๆพ่อก็ไปให้ทีหนึ่งเธอก็มาชวนเล่นบอลหุ่นก็เลยบอกว่าไม่เล่นเธอบอกว่าถ้าไม่เล่นที่ยศเตจะได้บอกว่าถ้าเตผมก็ตีเธอบอกกับเธอโตกว่าก็ตอบเธอว่าโตกว่าก็ไม่แปลกในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันวันนี้สุด ก็ลไปโยกมาแกก็เตะเอาจริงๆแกง,ง้างขาจะเตะอย่างแรงก็พอดีตไีไม้สวนนะแข่งล้มลงทันทีถึงกับเดินไม่ไหว <c oughs> ต่อมาถ้าอาจารย์ชอบกัมาบอกว่าเธอทําไมไม่ทําก็อย่างนั้นก็เกลียบลาบเรียนได้บอกว่าในเมื่อเขาเตะผมนี่ครับผมก็ต้องตีเวลาเขาจะเตะผมไม่มีใครห้ามที่เวลาผมตีเขาแล้วจะมาว่าผมนั่นมันไม่ไม่ถูกอาจารย์ชอบเธอบอกว่าถูก ก็ลงความว่าวันหลังท่านพ่อปฏิวัติไปถามความเป็นมาก็่เลยบอกว่าโกงผมก่อนผมก็ต้องเอาโตขนาดไหนผมก็ต้องสู้ <c oughs> ถ้าอาจารย์ชอบท่านก็บอกว่าไอ้หนูรักษาตัวให้ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจงเป็นคนมีมัญย่าด,ดีมีพรมีหารสี่คือเมตตาความรักกรุณานความสงสารโมตามีจิตอ่อนโยนนุวเวขา เฉยไว้เพื่อการพินารยาว่าถ้าโกงผมผมไม่เฉยถ้าใครเขาไม่โกงผมผมก็เฉยท่านก็บอกว่าท่านก็บอกท่านพ่อว่าไอ้หนูนี่มาเอาแน่ท่านก็เลยถามวันเดอนปีถามวันเดอนปีท่านลงเลขโกกาโกกโกกก็ไม่รู้ว่าท่านทําอะไรของท่านท่านก็หันมาบอกท่านพ่อ,อว่าว่นนี้พี่เลี้ยงให้ดีนะเด็กคนนี้นะ ถ้าพลาดท่าจะเป๋ก็เป๋ฉูดไปเลยถ้าเป็นโจรก็ไม่ต้องจับกันด้วยการหนึ่งถ้าดีก็ต้องดีมากเด็กคนนี้เไ,ไปในด้านดีมากต่อไปจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาแล้วขั้น,นี่สุดจะเป็นเจ้าใหญ่ในโตได้แต่ว่าขอให้รักษาตัวให้ดีวันหลังต่อมาท่านพ่อก็บอกว่าอาจารย์ชอบเดิมทีเดียวท่านเป็นทหารเป็นหัวโมโ่โถงฟัน เป็นคนที่กรบเก่งมากไม่เคยมีแผลจากอาวุธของข้าศึกถ้าทะลวงไฟงเขาไปหมู่ไหนหมู่นั้นก็าต้งแต่กระเจิงถ้าหางผุ้เข้าประชาต้องการจะบกุกก็จะสั่งหัวหมู่ทะลวงไฟคนนี้นำทหารเข้าตีจุดนั้นทันทีเข้าตีจุดไหนแตกแต่แต่จุดนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาอาวิชัยสงครามก็เก่งมากการวางแผนเก่งมาก ท่านพ่อบอกให้ไปขอเรียนจากท่านไม่ที่สุดก็เรียนจากท่านทุกอย่างการเตรียมอาวุธท่านเ็าแนะนําให้หมดท่านอาจารย์ชอบหนีเดิมเป็นทหารแล้วต่อมาก็เป็นโรคหนีชาเป็นทหารไม่ไหวก็เป็นอยู่ในกองเสมนตราต่อมาก็ลาบทเมื่อบทเลยเขาบทดีได้ฌานสมาบัติก็เลยไม่สึกจังพระ <c oughs> ก็มองความวิาวชาข,ขั้นต้นเขาได้จากอาจารย์ชอบวันตรา ที่ศึกษามาในการนั้นอรันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาเหลือหนึ่งไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ต้องขอลาต่อตอนนี้เป็นนั้นว่าเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทเพืรร่งทราบชีวิตความมาเป็นแพตามเป็นมาของคนทุกคนว่าคนทุกคนไม่มีอะไรเที่ยงมันเต็มไปด้วยความทุก,กข์โรคภัยไข้เจ็บเป็นของทรบรรดาที่ต้องมีกัน ความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นเขาบรรดาญ,ญาติโยมุทธบริษัททุกท่านจนขงขังคันติคือความอดทนอดใจรักษากําลังใจเขไว้เราถือว่าเรามีความตายในที่สุดแต่ว่าถ้าอยู่อย่างเป็นคนก็อยู่อย่างคนดีถ้าตายไป็ผีจึงจะเป็นผีอรบรรดา่านุทธบริษัทเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีก็ขาลาก่อนขอความศุกสวัสิทิ์ี่พัฒนาโมคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาแท่านพสุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี